นี่นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์การทำนะครับ ก็อย่างง่ายเลยนะครับ ผมก็จะใช้กระป๋องสเปรย์นะครับ ฉีดยุงนะครับ แล้วก็ จะใช้นี่ครับ จุ๊บลม มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัดนะครับ ตูดนะครับที่มียางออกนะครับ เหลือแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เจียเก็บเกลียวนิดนึงนะครับ เป็นแบบนี้เลย และทีนี้ครับเราก็จะมาทำการเจาะรูนะครับ ก็เจาะรูลงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วทำการเอา จุ๊บมอเตอร์ไซค์นะครับ สวมลงไปเลยนะครับ นี่ เขาก็จะสวมได้แบบพอดีนะครับ ทีนี้นะครับผมจะทำการ บัดกรีนะครับ ใช้หัวแรงนะครับ บัดกรีนะครับ เชื่อมตะกั่วนะครับ ลงไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะทำการใช้กระดาษทรายนะครับ ถูตรงนี้นะครับ ให้เกลี้ยงก่อนนะครับ เอาสีออกนะครับ ก็จะขัดแนว นอนนะครับ แบบนี้เพื่อไม่ให้ เศษ อะไรลงไปข้างในนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้หัวแรงนะครับมันร้อนไม่ทันใจนะครับ ก็เลยใช้นะครับหัวแก๊สนะครับเป่าเลย เสร็จแล้วครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเดี๋ยวเราจะถอดจุ๊บออกนะครับ จุ๊บมอเตอร์ไซค์ตัวนี้แล้วจะทำการเทสีนะครับใส่ลงไปเลย ขั้นตอนการใส่สีนะครับก็ง่ายๆนะครับ หา ที่ขันนะครับจุ๊บมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้นะครับขันเข้าออกมานะครับ นี่นะครับขันมาเลย แล้วทำการนะครับผสมสีนะครับใส่ทินเนอร์นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ ตัด ทำปากขวดนะครับแบบนี้นะครับทำฝานะครับแบบนี้นะครับเป็นที่เติมลงไปนะครับ นี่นะครับกรอกเรียบร้อยนะครับตอนกรอกนะครับก็จะเลอะๆนิดนึงนะครับผมว่า เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการ เจาะรูนะครับตรงนี้นะครับเพื่อระบายนะครับ แล้วก็จะใช้กาวนะครับอุดไว้ จะใช้กาวแท่งนะครับอุดไว้ เพื่อที่จะ ลดอันตรายด้วยนะครับเวลาเราทำการสูบนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแข็งจนเกินไปนะครับกาวมันก็จะ ระเบิดออกก่อนนะครับก่อนที่กระป๋องนะครับจะระเบิดนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการ อัดลมนะครับใส่เข้าไปในกระป๋องนะครับแล้วทำการพ่นสีกันเลยนะครับดูที่ว่าจะออกดีขนาดไหนนะครับ หัวอันนี้นะครับจะไม่ใช้นะครับมันเป็นหัว พ่นนะครับออก ไม่เป็นฝอยนะครับ ก็จะใช้หัวสีสเปรย์แทนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวอัดลมกันเลยดีกว่า เราก็จะสูบลมนะครับ จน กระป๋องนะครับ แข็งพอประมาณนะครับ เพื่อที่ให้ลมมันอัดเข้าไปนะครับ ส่วนสีที่เราใส่นะครับ เราไม่ควรใส่เกินครึ่งกระป๋องนะครับ เพื่อที่จะให้มีแรงอัดอากาศนะครับ อยู่ในกระป๋องมากๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวไปทำการลองฉีดพ่นสีกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำไว้ใช้เองนะครับ แบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าสีหมดนะครับ เราก็ทำการเติมเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็อัดลมเข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเรา จะใช้ได้นานเลยนะครับ เราไม่ต้อง ซื้อสีสเปรย์อีกต่อไปนะครับ เราแค่ซื้อสีกระป๋องทั่วไปนะครับ แล้วก็ซื้อทินเนอร์นะครับ มาทำการผสมนะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ ในตัวกระป๋องตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำด้วยกระป๋องนะครับ กระป๋องอะไรก็ทำได้นะครับ กระป๋องสีของมันก็ทำได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมดัดแปลงนะครับ ว่าเอาตัวกระป๋องตัวนี้มาทำนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้หมดกระป๋องนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เอาทินเนอร์นะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็ ล้างนะครับคราบสีนะครับ ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ แค่นี้เราก็จะใช้สีอื่นนะครับ ผสมลงไปในกระป๋องได้อีกนะครับ ไม่ซ้ำสีเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ